ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ จะแนะนำข้อมูลภาพรวมก่อนที่เราจะลงมือถักนะคะ แนะนำไหม แนะนำอุปกรณ์ แล้วก็แนะนำให้คุณหาแรงมือมาตรฐานนะคะ ก่อนที่เราจะดูคลิปนะคะ พี่เมย์ฝากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นการเปิดการมองเห็นนะคะ ให้เพื่อนๆเราสามารถมองเห็นคลิปวิดีโอที่พี่เมย์แบ่งปันได้นะคะ เสื้อตัวนี้พี่เมย์ลงคลิปทั้งหมดไว้ที่ YouTube เลยนะคะ ถ้าต้องการให้รางวัลพี่เมย์ต้องการสนับสนุนพี่เมย์นะคะ ทำได้สองช่องทางนะคะ โดยการที่สมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade ค่ะ เป็นการสนับสนุนรายเดือนนะคะ เดือนละ ห้าสิบ บาท คนที่สมัครเข้ามาแล้วก็พี่เมย์ขอบคุณมากนะคะ หรือแทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอกดปุ่ม Super Thanks ให้รางวัลพี่เมย์ก็ได้นะคะ ถ้าต้องการเรียนกับพี่เมย์ที่พี่เมย์เปิดคลาสสอนที่ในกลุ่มส่วนตัวนะคะ ในกลุ่ม Facebook ส่วนตัว ก็จะมีลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งแปดสาม นะคะ เสื้อนิตติ้งถักจากคอขยายลายนะคะ เป็น Knitting Summer อี พี นี้จะเป็น อี พี หนึ่งค่ะ เสื้อตัวนี้พี่เมย์เคยถักมาแล้วนะคะ เป็นรหัส MF หนึ่งเจ็ดเจ็ด ตอนที่ถัก MF หนึ่งเจ็ดเจ็ด เนี่ย ไหมจะเป็นคนละอย่างกันกับไหมที่จะใช้ถัก MF หนึ่งแปดสาม นะคะ MF หนึ่งเจ็ดเจ็ด จะใช้ไหม Summer Soft เส้นขนาดเบอร์ ยี่สิบ ถักเส้นเดียว ถ้าใครอยากรู้ว่าถักเส้นเดียวแล้วเนื้องานออกมาเป็นแบบไหน รหัส MF หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะคะ แต่ MF หนึ่งแปดสาม ที่กำลังจะสาธิตการถักตรงนี้ เราจะใช้ Summer Soft เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็น Summer Soft เบอร์ สิบแปด ถักสองเส้นคู่ ไหมที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นของ Pro สิบแปด ค่ะ หนึ่งก้อนตรงนี้มันหนัก สองร้อย กรัมนะคะ เตรียมไหมไว้ทั้งหมด สาม ก้อนก็คือ หกร้อย กรัม ที่เตรียมไว้ สาม ก้อนเพราะว่ารอบอกนะคะ มันขึ้นอยู่กับขนาดของรอบอก รอบอกที่พี่เมย์จะถักก็ เก้าสิบสอง เซนนะคะ ความยาวที่ต้องการจะถัก ห้าสิบสอง เซนค่ะ ความยาวของแขนเสื้อ ยี่สิบห้า ถ้ารอบอก เก้าสิบสอง นะคะ ตอนที่ถักออกมามันจะมีการเผื่อ เผื่ออีกประมาณ ห้า เซน มันก็จะได้ประมาณ เก้าสิบเจ็ด หมายถึงเตรียมไว้ทั้งหมด สาม ม้วน แล้วเวลาเราถัก เราจะถัก สอง เส้นคู่นะคะ รหัสใหม่ที่ใช้คือ เก้าหนึ่งสามหนึ่ง ถ้าต้องการสั่งซื้อก็ร้านนี้นะคะ เบอร์โทรนี้ พิมพ์ค้นหาได้ในเฟซนะคะ ใน Facebook ค่ะ สีมันจะออกเป็นสีขาวงาช้าง อุปกรณ์ต่อไปนะคะ จะเป็น ไม้นิดค่ะ ไม้นิดจะใช้อยู่สองขนาด ถ้าเป็นโปรสิบแปดนะคะ ถักสองเส้นคู่ พี่เมย์จะใช้ไม้นิดหัวขนาดสี่มิลนะคะ อันนี้เป็นไม้นิดหัวขนาดสี่มิล ถักตัวเสื้อ แล้วก็ใช้สามมิล หรือไม่ก็เป็น สามจุดห้า ก็ได้นะคะ ใช้เก็บขอบ เคเบิลจะใช้อยู่สองขนาด วัดความยาวเฉพาะเคเบิลฝั่งทางนี้มาถึงฝั่งทางนี้ไม่รวมไม้นิดนะคะ อันนี้ความยาวสี่สิบเซน แล้วก็เส้นนี้ความยาวเฉพาะตัวเคเบิลแปดสิบเซนค่ะ ตอนที่เราเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นจาก ห่วงเล็กก่อน นะคะ เริ่มจากตัวที่เป็นเคเบิลสี่สิบเซน เราจะเริ่มป้อนงานโดยการที่ใช้ไหมดาม ไหมดามเราก็จะหาไหมสีแตกต่างจากไหมที่เราใช้อยู่ จะใช้เป็นไหมพรมนะคะ เส้นขนาดสี่พาย เราก็หาไม้นิดเป็นหาโครเชต์ที่สามารถดึงไหมพรมสีพายออก เพื่อที่จะเริ่มต้นได้ง่ายๆนะคะ ตัวนี้แนะนำเข็มทองสองหัว เข็มเงินก็ หนึ่งจุดหก ก็ใช้ได้นะคะ หนึ่งจุดหก มิลนะ หรือขนาดหัว เข็มเงินนะคะ สองมิลก็ใช้ได้ เอาที่มันสามารถดึงไหมพรมเส้นขนาดสีพายผ่าน ไม้นิดที่พี่เมย์ใช้อยู่จะเป็นไม้นิดแบบเปลี่ยนหัวได้นะคะ มันจะมีอุปกรณ์ตัวนี้มา มันจะเป็นตัวพักห่วงค่ะ เวลาเราซื้อไม้นิดซื้อเคเบิล แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวงอ เราจะเอาไว้ใช้ตอนที่เรามีการเปลี่ยนหัวไม้นิดนะ ถ้าเราต้องการถักระยะยาวนะคะ แนะนำให้คุณซื้อแบบเป็นเซตจะคุ้มกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่อยากจะลองถัก อยากจะค่อยๆสะสมไปก่อน เราก็ยังไม่จำเป็นต้องซื้อจนครบ ทุกขนาดนะคะ ดูคลิปที่พี่เมย์แนะนำแล้วคุณก็ซื้อเฉพาะขนาดที่คุณต้องการใช้นี้ไปก่อน ค่อยๆสะสมไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ของพี่เมย์พี่เมย์ซื้อเป็นเซตนะคะ ซื้อมานานมากแล้ว แล้วก็ตรงที่คลิปวิดีโอนี้นะคะ ตอนที่เริ่มต้นนะคะ ตรงด้านซ้ายตรงนี้ก็จะมีลงลิงก์แนะนำผลิตภัณฑ์ไว้ คุณสามารถตามไปซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ จะเป็น marker marker เราเตรียมไว้ทั้งหมด สิบสี่ อัน สิบสาม อันเป็นสีเดียวกัน แล้วก็จุดเริ่มต้นจะเป็นสีแตกต่าง เข็มปัก cross stitch หรือเข็มสอดค่ะ ตัวนี้จะเอาไว้เก็บเศษนะคะ แล้วก็จะเอาไว้ปลดห่วง bind off ตอนที่เราถักขอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ต่อไปจะเป็นไม้บรรทัดอันนี้นะคะ จะใช้วัดขนาด แล้วก็สามารถคำนวณขนาดของแรงมือที่เราถักนะคะ แรงมือที่เราถักจะเป็นแรงมือแนวนอนกับแรงมือแนวตั้ง อันนี้เป็นชิ้นงานตัวอย่าง วิธีหาแรงมือตัวนี้นะคะ ให้คุณดูที่คลิป เค บี ศูนย์สี่หนึ่ง ทำตามออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ต้องหาความสูง ให้หาเฉพาะแนวนอนก่อน เพราะเราจะใช้แนวนอนในการที่เราจะถัก ตรงนี้จะสูงประมาณสองนิ้วนะคะ ต้องถักสองนิ้วเพื่อให้แรงมือเรา มันคงที่ก่อนที่เราจะวัด แล้วเวลาวัดนี่ให้วัดตรงกลางๆตัวนี้นะคะ สิบเซน คุณวัดแนวนอนออกมา สิบเซน คุณได้เท่าไหร่ แล้วคุณก็หารด้วยสิบ คุณจะได้แรงมือแนวนอนต่อหนึ่งเซนนะคะ วิธีหาก็ใช้ไหมที่เราจะใช้ในการถัก ไหมอะไรก็ใช้ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเลยนะ ของพี่เมย์จะใช้โปรสิบแปดนะคะ สองเส้นคู่ แล้วก็ใช้ไม้นิดที่เราจะใช้ในการถักตัวเสื้อนะคะ ก็คือสี่มิล เพื่อหาแรงมือออกมา ชิ้นงานตัวนี้เราจะเก็บไว้ใช้ในอนาคตได้นะคะ และตอนที่เราถักเป็นตัวเสื้อแล้ว เราก็สามารถเอาแรงมือตัวเนี้ยที่เราทำแล้วนี่นะคะ เอาไปเทียบกับแรงมือตัวจริงๆว่าเวลาเราถักเสื้อแรงมือเราคาดเคลื่อนไหม เราสามารถตรวจสอบได้เอง ถ้าเรามีแรงมือมาตรฐาน เราก็สามารถ บอกตัวเราเองได้เลยว่าเสื้อตัวนี้เราจะเริ่มต้นขึ้นทั้งหมดกี่ห่วง เราจะสามารถปรับเปลี่ยนขนาดได้ตามต้องการนะคะ แรงมือมีความสำคัญนะคะสำหรับงานนิตติ้งค่ะ ตอนที่ซื้อเป็นเซตมานะคะ ของ Knit Pro เนี่ยเขาจะแถมมา ตัวนี้มันจะเป็นตัวบอกขนาดหัวไม้นิด ถ้าเป็นไม้นิดที่เป็นสมัยก่อนเขาจะไม่มีบอกเบอร์ค่ะ แต่ถ้าเป็นไม้นิด ไม้นิดที่เราซื้อปัจจุบันถ้าเป็นของ Knit Pro นะ เขาจะมีบอกแบบนี้ น่าจะพอเห็น นะคะ เขาจะมีบอกเห็นไหมคะ สามมิล ยู เอส สองจุดห้า อย่างเงี้ย เขาจะมีบอก แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะมาแบบนี้เลย แล้วก็เวลาเราหยิบขึ้นมาเราจะไม่รู้ว่าเป็นขนาดเท่าไหร่ ไม้บรรทัดตัวนี้จะเป็นตัวบอก นะคะ ถ้ามันแทงทะลุตัวนี้ได้มันคือสี่มิล ซ้ายมันบอกมิล ขวามันบอก ยู เอส ถ้าเป็นเทียบกับของ ยู เอส มันคือเบอร์หก ตัวนี้มันจะตอบได้ทั้งหมดนะคะ มีคนเคยถามนะคะว่าหกมิล หกมิลใช้ ยู เอส เบอร์อะไร ก็คือใช้เบอร์สิบ ตอนพี่เมย์ซื้อเป็นเซตเขาแถมให้นะคะ ทีนี้ก่อนที่ เราจะไปหาแรงมือ เรามาดูข้อมูลค่ะ ข้อมูลของเสื้อตัวนี้พี่เมย์เคยถักอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ คือรหัส เอ็ม เอฟ หนึ่งเจ็ดเจ็ด พี่เมย์จะมีลงลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณตามไปดูได้เลยนะคะ มันจะเป็นเว็บไซต์ของพี่เมย์เองนะคะ แล้วก็เว็บไซต์เกี่ยวกับ ตัวเสื้อที่เกี่ยวข้องใน YouTube ในอัลบั้มเป็น playlist YouTube นะคะ เสื้อตัวนี้ ตอนที่ถักมันจะคำนวณจากคอนะคะ คำนวณจากคอถักดันคอข้างหลังก่อน ให้คอข้างหลังมันสูงกว่าคอข้างหน้า แล้วก็ถักออกมาเป็นทรงนะคะ พี่เมย์จะพาถักทีละขั้นตอน แล้วก็เสื้อตัวนี้พอเริ่มลงคลิป ก็จะเอาข้อมูลลงไว้ที่นี่เหมือนกันนะคะ คุณเข้าไปดูได้เลยนะคะ อันนี้พี่เมย์ใช้เส้นเดียวในการถัก แต่เสื้อตัวนี้จะใช้สองเส้นในการถักค่ะ ตามลิงก์ไปดูข้อมูลได้เลยนะคะ สำหรับ อี พี หนึ่ง นี้ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือเตรียมไหม เตรียมอุปกรณ์ หาแรงมือนะคะ หาแรงมือตัวนี้ออกมาว่าหนึ่งเซนแนวนอนคุณได้เท่าไหร่นะคะ อี พี สอง เราจะเริ่มคำนวณคอเสื้อ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถักทั้งหมดเลยนะ พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้นะคะ โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนพี่เมย์รายเดือนนะคะ ให้พี่เมย์สามารถมีกำลังใจทำคลิปวิดีโอเพื่อแบ่งปันคุณฟรีๆที่ YouTube ต่อไปนะคะ ถ้าต้องการให้รางวัลพี่เมย์นะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอที่พี่เมย์สอนใน YouTube นะคะ โดยการให้รางวัลที่ปุ่ม Super Thanks ค่ะ จะมีปุ่ม Super Thanks อยู่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ